สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้ผมดีเจเป็ดน้อยอารมณ์ดีนะครับ วันนี้มาอยู่ที่งานกาชาดมุกดาหารนะครับ ผมมาที่บริเวณงานแล้ววันนี้ก็จะอดถ่ายให้พี่น้องได้ชมกันไม่ได้นะครับ ว่าบริเวณงานเขาจัดอะไรกันบ้างนะครับ วันนี้ชมเลยนะครับ นี่บริเวณงานงานกาชาดของจังหวัดมุกดาหารสำหรับปีนี้นะครับ โต้ลมหนาวเลยพอดีพอดี มีเสื้อผ้าอาภรณ์เยอะแยะเลยสำหรับใครที่ชมคลิปวิดีโอนี้แล้วยังไม่ได้มาเที่ยวงานกาชาดมุกดาหารก็รีบๆมานะครับ รีบๆมาเลย ยังอยู่อีกหลายวันนะครับ ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูกลุ่มแม่บ้าน กลุ่มแม่บ้านกำลังทอผ้าไหม ผ้าฝ้ายนะครับ เป็นผ้าฝ้ายของกลุ่มแม่บ้าน กลุ่มสตรีของอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับ อันนี้คือผ้าที่ทำด้วยมือนะครับ ผ้าทำด้วยมือ ผ้าฝ้าย เป็นภูมิปัญญาของกลุ่มแม่บ้าน กลุ่มสตรี อันนี้มีแต่อันสวยๆนะครับ สวยงามมากเลยทีเดียว สำหรับใครที่ต้องการอยากจะเอาไปใช้นะครับ หรือว่าเอาไปโชว์ที่บ้านนะครับ พี่น้องก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ดีเจเป็ดน้อยอารมณ์ดี กับคลิปนี้นะครับ กับคลิปนี้แหละ ที่พี่น้องกำลังชมอยู่เนี่ย มีภาพที่มีสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลย มีทั้งผ้าถุง ผ้าพันคอ แล้วก็ผ้าฝ้ายที่เอาไปตัดเสื้อนะครับ มาแปรรูปเป็นเสื้อ ที่วันนี้นะครับ มาโชว์ที่งานกาชาดจังหวัดมุกดาหารนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจอยากจะได้นะครับ ติดต่อได้ที่ดีเจเป็ดน้อยอารมณ์ดีได้เลยนะครับ 0610431174 นะครับ 0610431174 สำหรับผ้าฝ้ายนะครับ หรือว่าใครต้องการอยากจะได้ผ้าไหม หรือว่าต้องการอยากจะได้สินค้าอื่นๆ ก็มีมากมายเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณผู้ติชม ขอบคุณผู้ติดตามนะครับ โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ